เอาไว้ ไม่ดูนึกว่า เอาไว้ นึกว่าเห็นใจคนที่ละให้คู่นอน
ค่ะต่อจากพี่โมดนะคะ ต่อจากพี่โมดพี่นิพนธ์นะคะ เตรียมตัวด้วยนะคะ ต่อจากพี่นิพนธ์พี่แหววค่ะ เตรียมตัวด้วยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ
ไปเถอะมาแม่ไปไปเที่ยวตามใจ โอ้เจ้า ที่นี้คอยเป็นเงา เที่ยวคอยเฝ้า คอยมอง เป็นยาเขียวเขียวพี่เดินหลบเลี้ยวตามมองตามเที่ยวมอง แม่นาง คง เนอ ฝนตกโปรยโปรย
ไบโพล่าเหรอลูก วัวจิ้งเจ้าเสียงเหนียว กูห่อเปียวเสียงอีกเจ้าลาย
อย่าไปทำ